สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นกับลุงเพียก็อยู่ที่เกาะเล็กๆแห่งหนึ่งของเดนมาร์กนะคะ วันนี้อากาศไม่เป็นใจค่ะ ฟ้ามืดแต่ฝนไม่ตกค่ะป้าอ้นกับลุงเพียก็เลยจับกระเป๋าแบกเป้เดินเล่นกันค่ะ ไปค่ะทุกคนไปเดินเล่นกับป้าอ้นลุงเพียในวันฟ้ามืดกันจ้า ไปค่ะ ว้าว เนี่ยค่ะทุกคนนกน้อยที่ป้าอ้นรอดูมันเต้นระบำมันค่ะ แต่อันนี้เป็นแค่ฝูงเล็กๆนะคะ ส่วนมากจะยามเย็น แสงแดดสีทองนะ มาเจอทะเลตอนน้ำลดอีกแล้วค่ะ โอ้ยป้าอ้นสิอยากไปหาหอยนางรมอีกแล้วนะคะเนี่ย มันจะมีให้เก็บบ่เหรอ ไปไปลุง อุ้ยลุงพาลงไปค่ะ ไปลุงไปหาหอยนางรมกันค่ะ โหมันเป็นดินโคลน มีรอยรอยล้อรถด้วย สงสัยที่รถที่เขาหาหอยกันเข้ามาแถวนี้หรือเปล่านะคะ อุ้ย แมนบอจ๊ะโอ้ยไม่ใช่ค่ะอันนี้เปลือกมัน อันนี้ล่ะ โอ้ยอันนี้ก็เปลือกค่ะ มีแนวว่าจะมีหอยนะเนี่ย จะเดินหาดูต่อจ้ะ ว้าวทุกคนคะ แมนบอจ้า โอ้ยตื่นเต้นคือหาเห็ดคือกันด้วยค่ะ แมนบองาม อุ้ยใช่ค่ะ โอ้ยตายแล้วมัน อันนี้อันนี้ยังใช้ได้ค่ะ อันใหญ่ใช้ไม่ได้แล้วค่ะ เก็บค่ะเก็บ ป้าอ้นก็เก็บได้เกือบสิบตัวนะคะป้าอ้นคัดแยกแล้วก็ใส่ถุงใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้วค่ะ คือตั้งใจมาเดินเล่นไม่ตั้งใจมาเก็บหอยค่ะ แล้วมันก็เป็นดินโคลนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มันไม่เหมือนเก็บตรงริมทะเลอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็ น้ำก็ไม่ได้เตรียมมาล้างมือ เราเดินเล่นต่อไปจ้า เดินแล้วเห็นอีกอีกตัวโผล่ ลุงแก ไม่ไปเก็บเหรอแกถาม เนี่ยค่ะ เนี่ย ไหนล่ะเนี่ย <laughs> ดูรอยเท้าแกแกว่าจะไปลงเก็บให้ บอกว่ามันยากมันยากก็เลยไม่ได้เก็บนะคะ ทะเลตอนน้ำลดที่นี่ก็มันก็ดูสวยไปอีกแบบนะคะ แต่เสียดายค่ะวันนี้ไม่มีแดดป้าอ้นร้องหาแดดหลาย <laughs> หลายครั้งมากเลยนะคะว่า ส่องมาให้ฉันได้ถ่ายรูปสวยๆสัก สักสักรูปสองรูปเนาะมันก็ไม่เป็นใจค่ะดูสิ ออกขาวดำตลอดเลยค่ะ หาหอยได้มันกว่าป้าอ้นก็ลุงเพียนี่แหละค่ะ ไปไปมามาแก <laughs> สนุกกับการหาหอย อันนี้ที่แกหาได้นะคะ แกเอามาให้ป้าอ้นดูค่ะ อันที่เห็นดำๆนู่นนะคะ เป็นเปลือกหอยทั้งทั้งนั้นเลยนะคะ เสียดายจ้ะ นั่นลุงเอามาให้อีกแล้ว น้ำเริ่มขึ้นมาแล้วค่ะทุกคนสังเกตได้จ้ะ เดี๋ยวเรารีบขึ้นฝั่งดีกว่านะคะ เดี๋ยว ดูดูค่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ค่ะ ที่ได้จากตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ น้ำเริ่มเจิ่งนองมา จะถึง ฝั่งทางนี้แล้วนะคะ น้ำขึ้นเร็วมากค่ะ ไป เดินต่อดีกว่าจ้ะ ตอนนี้เราก็เดินกลับบ้านแล้วนะคะ เราก็จำไม่ได้แล้วว่าเดินมากี่กิโลเมตรค่ะ วันนี้แดดไม่มีแต่ก็ถือว่าเป็นวันดีอีกวันหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรามองไปที่ที่เราจอดรถนะคะโหตอนนี้รถมาเป็นหลายคันมากค่ะ สีขาวๆหลังคาอยู่ทางนู้นนะคะ โหม้าตัวนี้สวยมาก Skatten her er meget flot. Flot hår. ผมสวยหางหางยาว ปะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขและทุกๆวันมีแต่ความเบิกบานนะคะ สวัสดีค่ะ